เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรไทยเพราะว่าผลผลิตตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นที่ต้องการมากๆค่ะ
ค่ะ
สินค้าเกษตรของไทยนะคะขึ้นแท่นที่หนึ่งในอาเซียนนะคะเป็นอันดับที่แปดของโลก ยอดส่งออกตอนนี้ แปด เดือนพุ่งไปแล้วที่ สี่จุดสาม แสนล้านบาทค่ะ นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้เปิดเผยนะคะว่าท่ามกลางสถานการณ์การแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศในปัจจุบันที่มีความท้าทายสูง ทั้งจากปัจจัยทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความไม่แน่นอน ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกค่ะมีความผันผวน แต่ว่าปรากฏว่าการส่งออกสินค้าของเกษตรกรของไทยเนี่ยยังคงมีแนวโน้มที่สดใส แล้วก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วง แปด เดือนนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยเราส่งออกสินค้าการเกษตรนะคะไปตลาดโลกมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า โดยเป็นการส่งออกในกลุ่มประเทศคู่ค้าที่ไทยมีความตกลงการค้าเสรีด้วยนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า สี่จุดสาม แสนล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมดค่ะ ซึ่งไทยนะคะถือว่าครองแชมป์เป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรอันดับที่หนึ่งของอาเซียน แล้วก็เป็นอันดับที่แปดของโลกค่ะ
โดยตลาดส่งออกที่สำคัญนะคะ ก็ได้แก่จีนค่ะ สัดส่วนกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยทั้งหมดค่ะ ส่วนอาเซียนนะคะ แบ่งเป็น เอ่อ คิดเป็นสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ญี่ปุ่นสัดส่วน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเกาหลีใต้สัดส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลาดที่เติบโตได้ดีก็ได้แก่อาเซียนขยายตัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อินเดียขยายตัว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียขยายตัว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ขยายตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่นขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ